เพราะคำคมไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือเส้นทางสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Happiness Success พื้นที่ที่เราสำรวจภูมิปัญญาเพื่อความสุขและความสำเร็จของชีวิตค่ะ คลิปนี้เราจะเจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของขงจื๊อนั่นคือ ไม่สำคัญว่าคุณจะเดินช้าแค่ไหน ตราบใดที่คุณไม่หยุด ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติโดยย่อของขงจื๊อนะคะ ขงจื๊อเกิดในปี ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราช ในเมืองหลู่ประเทศจีนค่ะ เขาเป็นนักปรัชญาและเป็นอาจารย์ คำสอนของเขาเน้นคุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรม และความสำคัญของความสามัคคีในครอบครัวและสังคม ซึ่งเป็นรากฐานของลัทธิขงจื๊อ อันมีอิทธิพลต่อปรัชญาและวัฒนธรรมจีนมายาวนานกว่า สองพัน ปีค่ะ และสำหรับคำคมนี้ไม่สำคัญว่าคุณจะเดินช้าแค่ไหน ตราบใดที่คุณไม่หยุด ขงจื๊อเน้นย้ำถึงความสำคัญของความภาคเพียรอย่างต่อเนื่อง โดยไม่คำนึงถึงความเร็วค่ะ ความเร็วที่คุณก้าวหน้านั้นไม่สำคัญเท่ากับความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้ความก้าวหน้าที่ช้าก็ยังดีกว่าการหยุดโดยสิ้นเชิง ความภาคเพียรที่ยั่งยืนเป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุความสำเร็จเมื่อเวลาผ่านไป เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้โดย โอบรับการเรียนรู้และการเติบโตค่ะ การพัฒนาตนเองคือการเดินทางที่ต่อเนื่อง อย่าท้อแท้กับความก้าวหน้าที่ช้า ให้มองว่าความท้าทายเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตนะคะ สร้างนิสัยประจำวันที่สม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญค่ะ แม้ว่าแต่ละอย่างที่คุณทำในแต่ละวันจะดูเล็กน้อยก็ตาม แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะสะสมและนำไปสู่ความก้าวหน้าที่มีความหมาย เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในด้านต่างๆของชีวิตค่ะ และเราสามารถนำมาใช้กับชีวิตการทำงานได้โดยข้อแรกนะคะ ให้กำหนดลำดับความสำคัญที่ชัดเจนค่ะ แบ่งงานออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ แล้วก็มุ่งไปที่การสร้างความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง จัดสรรเวลาที่เฉพาะเจาะจงสำหรับงานนะคะ กำจัดสิ่งรบกวนสมาธิเพื่อมุ่งความสนใจไปที่เป้าหมายของคุณค่ะ และข้อที่สองค่ะ รักษาความสม่ำเสมอ ปลูกฝังนิสัยความสม่ำเสมอในการทำงานของคุณนะคะ อย่างเช่น พรีเซนต์งานอย่างต่อเนื่อง อย่างสม่ำเสมอ ส่งมอบงานที่มีคุณภาพและตรงตามกำหนดเวลาค่ะ แม้ว่าบางครั้งความก้าวหน้าจะดูเชื่องช้า แต่ว่าความมุ่งมั่นต่องานและความรับผิดชอบของคุณ จะสร้างความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือกับเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานของคุณค่ะ และข้อ สาม ค่ะ ใช้คำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองค่ะ โปรดจำเอาไว้ว่าทุกความพ่ายแพ้หรือความผิดพลาด คือโอกาสที่เราจะได้เติบโตและพัฒนาทักษะนะคะ และอย่าลืมเฉลิมฉลองทุกความสำเร็จ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม การรับรู้ถึงความก้าวหน้าและความสำเร็จของคุณ เป็นการให้แรงบันดาลใจให้พลังกับตัวเองค่ะ ขอบคุณขงจื๊อสำหรับคำคมนี้นะคะ และเราขอฝากไว้ว่าไม่ใช่ความเร็วที่กำหนดการเดินทางของคุณ แต่คือความมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไป รักษาความสม่ำเสมอในชีวิตส่วนตัวและการทำงาน เพื่ออนาคตที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ไม่รู้จบ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ